มึงจำชื่อไว้เด้อลูกเด้อเฒ่าหลวงจันเด้อเจ้าที่
จดไว้ใน
เออเฒ่าหลวงจันเด้อลูกเด้อ
ได้เรียกชื่อถูกเขียนไว้
ดีใจมีบ้านอยู่กูรำยังไม่หายรำเลย แต่ก่อนนู้นคือไปอยู่กกมะขามนู่น ไม่มีบ้านอยู่สักที พอมันมายกหายป่วยของผัวเว้ยเลย
ที่จริงแล้วมีแต่พระภูมิเจ้าที่มาสื่อ
งามเลยแล้วถูกใจเลยเถอะลูกเอ้ย หลายปีแล้วอยู่แต่ก็กกใหม่
แต่อยู่บ้านงามเลย อย่าลืมนะเลขบ้านก็ต้องให้ เนาะ
ไปโดนจิตโดนใจให้มันออกกันเลยลูก อย่าตกใจแต่ไอ้ทีตีนี่ลูก เวลาก็ตกใจอยู่แต่ก็ไอ้ทีตีนี่มันอยู่ทางบ้านกูเนาะ
อยู่ข้างบ้าน
เอาไว้ให้มันเห่าก็ได้ทุกวันมันเห่าเนาะ
ไม่ยากลูก
ใครไปใครมาเนาะ
ครบถ้วนสมบูรณ์เลยลูกเด้อ งามถูกใจดีแต่เด็ก มึงถือเอามากๆเลยลูกเด้อ หาดฝืนเด้อนาย มึงอย่าขับรถแรงหลาย
บอกมันเบิ่ง
น้ำไปเหนือลงใต้มึงไปตัวเหนือตัวหนึ่งขับรถมันเหาะ
ว่าจะไม่ได้มึงนี่